โอ้ย ปวกขึ้นหมดแล้วบ่อนนอนกะ จังแม่นสาดเนาะปวกกะ จะให้ไปนอนบ่อนกุดใหม่บ่ ปวกขึ้นหมดแล้ว เออ อันตราย ปวกก็จะแม่นว่าปวก อย่าไปตอกมันตัวนั้นพอแล้ว อย่าไปตอกมัน เออ ปาดตัวนั้นก็อย่ามัน เออ พอแล้ว พอแล้ว บ่อนนอนก็ปวกขึ้นหมด เอ้ย ตาย อันตราย อันตราย จังแม่นว่าปวก จังแม่นสาดเนาะ ปวกกะปวกอีหลี ขัวเด้เนาะ เออ ปวกขึ้นหมดแล้ว ไคแต่มันบ่ทะลุยามนอน เตียงหักก่อน